สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับตอนที่ 5สำหรับซีรีส์เอ็นร้อยหวายฉีกขาดนั้น ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายถึงการฟื้นฟูเอ็นในช่วงอาทิตย์ที่ 12-16 ครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับสำหรับในระยะที่ 3 คือการฝึกความแข็งแรงนะครับของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ระยะนี้ก็อยู่ที่ 12 ถึง 16 อาทิตย์นะครับหลังจากเกิดการบาดเจ็บหรือการผ่าตัดนะครับในหัวข้อแรกคือเหมือนเดิมนะครับคือการใช้ชีวิตประจำวันคือการเดินเนี่ยในระยะนี้เราควรจะสามารถที่จะเดินลงน้ำหนักได้เต็มนะครับโดยที่พยายามเอาอุปกรณ์ช่วยอย่างเช่น walker boot หรือว่าในกลุ่มของไม้ประคองออกนะครับซึ่งเป้าหมายหลักในช่วงเฟสนี้คือการเดินที่ลักษณะการเดินที่คล้ายเดิมนะครับถ้าเริ่มได้ดีแล้วเนี่ยพยายามเปลี่ยนจากรองเท้าผ้าใบเนี่ยกลับมาใช้เป็นรองเท้าปกติได้ที่ 3 เดือนครึ่งหรือว่าเดือนที่4นะครับก็พยายามเปลี่ยนเป็นรองเท้าปกติที่เราใช้นะครับในส่วนของการบำบัดต่างๆนะครับก็ทำได้เหมือนเดิมเป็นรอบๆนะครับเช่นการให้ความเย็นที่เอ็นร้อยหวายการให้อัลตราซาวด์การใช้ไฟฟ้ากระตุ้นหรือแม้กระทั่งการยิงคลื่นแม่เหล็กส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการฝึกฝนนะครับในระยะนี้ก็ควรจะสามารถที่จะฝึกหมุนวงรอบของข้อเท้าเนี่ยให้ได้ทุกวงรอบนะครับและฝึกความยืดหยุ่นและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อน่องนะครับในระยะนี้ควรฝึกความแข็งแรงโดยอาจจะฝึกเป็นแบบการยืนแล้วก็การใช้ Single Heel Rising นะครับก็คือการฝึกยืนขาเดียวแล้วก็กระดกเท้าลงนะครับก็เป็นตามภาพฉายนะครับก็คือเขาเรียกว่าการฝึก standing single leg heel rise นะครับการฝึกยืดยังเหมือนเดิมนะครับอาจจะใช้ผ้ายางยืดช่วยในการกระดกเท้าสุดนะครับเพื่อป้องกันการติดเพราะว่าส่วนใหญ่การติดเนี่ยมักจะติดในท่ากระดกขึ้นนะครับส่วนในการฝึกหมุนเข้าหมุนออกของข้อเท้าเนี่ยเราฝึกกล้ามเนื้อได้เต็มที่เลยนะครับส่วนการฝึกใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะฝึกความแข็งแรงโดยการใช้ Stairmaster นะครับหรือ Versa Climber นะครับเท่าที่เราจะทนไหวนะครับส่วนการเดินลู่วิ่งเนี่ยเราค่อยๆปรับสภาพไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มระดับความเร็วระดับความชันไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะครับในระยะนี้โดยส่วนใหญ่ก็ในบุคคลปกติที่ไม่ใช่นักกีฬาก็อาจจะฝึกจบที่โปรแกรมนี้ได้นะครับก็คือจะใช้ชีวิตได้คล้ายเดิมแล้วก็กล้ามเนื้ออะไรเราก็จะเริ่มกลับมาแล้วก็ฝึกต่อไปนะครับในส่วนของเฟสที่4เนี่ยก็คือจะส่วนเฟสในการฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นไปอีกและฟังก์ชันของการใช้เนี่ยจะยิ่งเป็นความแข็งแรงที่กระตุ้นเพื่อเข้าโปรแกรมในการเล่นกีฬาต่อไปได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับสำหรับใครที่มีภาวะเอ็นร้อยหวายฉีกขาดในอาทิตย์ที่ 12-16 ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดต้องการซื้ออุปกรณ์สามารถดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แต่หากสะดวกซื้อผ่านทางไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @LoveFoot ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ